สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเปิดคลิปความรักของชาวราศีเมษกันแล้วนะคะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุกกำลังใจทุกติดตามทุก Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังบอกต้องบอกก่อนว่าเป็นกำลังใจให้กันมากๆเลยทีเดียวนะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีเมษ สิบหกถึงสามสิบ นี้ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย มาดูกัน ถูกครับ ว้าว Emperor King of Pentacles อ่าชาวราศีเมษอ่าช่วงนี้ คุณทะเลาะอะไรของคนของคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณมีปากเสียงกันอะไรกันมาหรือเปล่ามันทำให้เดินมันทำให้แบบว่ามันอยู่ในช่วงหันหลังใส่กันหรือเปล่าคุณมีปากเสียงกับคู่คู่ของคุณนะคะนะคะอืมแล้วมันทำให้เหมือนกับว่า หนึ่งเราไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องปากเสียงครั้งนี้แต่เรารู้ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอะทิฐิ อีโก้ ไม่ยอมง้ออีกต่างหากด้วยทั้งทั้งที่ตัวเองรักกันจะตายรักกันมากด้วยในคู่ของคุณแค่ปากเสียงเรื่องเดียวเองมันทำให้คุณเหมือนกับหันหลังให้กันนะคะเป็นอาจจะเป็นแค่ช่วงหันหลังให้กันหรือแม้กระทั่งว่าคุณอาจจะมีปากเสียงกับเขาหรืออะไรก็ตามในคู่ของคุณที่เขาอยู่ห่างไกลคุณที่เขาอยู่ ที่เขาเป็นคนไกลก็เป็นไปได้บางคนน่ะดิวอยู่กับ ชาวต่างชาติเรามองแบบนี้นะแล้วมันก็ทำให้ดูความห่างไกลเท่านั้นแหละทำให้คุณแบบว่าอุ้ย ฉันหน่อยฉันน้อยใจฉันคิดถึงฉันอะไรอย่างนี้แล้วก็เกิดการทะเลาะปากเสียงกันขึ้นมานะคะของชาวราศีเมษนะเดี๋ยวมาดูซิว่าอะไรเอ่ยที่ทำให้เป็นแบบนี้ คุณบางทีคุณก็พยายามข่มใจแล้วเนาะว่า คุณคิดถึงเขาอะคุณรักเขาอะคุณ อยากให้เขาอยู่ใกล้คุณเขาอยู่ไกลคุณอะค่ะคุณอยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆมาแบบเออพะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ มาคลอเคลียประมาณนั้นน่ะนะคะมารักกันอยู่ใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าด้วยความห่างไกลเราบอกเลยด้วยความห่างไกลจริงๆหรือก่อนหน้านี้คุณทะเลาะกันน่ะแล้วมันกลายเป็นว่าหันหลังให้กันพอหันหลังให้กันกลายเป็นกลับกลายเป็นว่าตัวคุณไปคิดถึงเขาคิดถึงมากมายเลยทีเดียวเนาะแล้วอาจเป็นว่าพอทะเลาะเสร็จตัวคุณก็ทิฐิเยอะค่ะฉันหยิ่งค่ะต้องมาง้อฉันสิอารมณ์ประมาณนี้เลยอ่ะเราว่าอารมณ์ประมาณนี้จริงๆ จริงๆนะคุณทะเลาะกันแต่คุณก็รักเขารอรอคอยรอความหวังรอว่าเมื่อไหร่เขาจะมาสักที เหมือนกับคุณกับเขาอยู่ไกลกันประมาณนั้นน่ะเรามองเห็นว่าด้วยความอยู่ไกลกันจริงๆนะมาดูชาวราศีเมษนะคะ ว่าเป็นยังไงคนของคุณตอนนี้ คู่ทางไกลอะค่ะบางคนดีลกับคู่ทางไกลจริงๆแล้วด้วยระยะทางด้วยแล้ว ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจคุณแบบว่าอาจจะมีปากเสียงกับเขาเล็กน้อยอาจจะแบบว่า ของขึ้นต้องบอกว่าของขึ้นนะคะต้องใช้คำว่าของขึ้นแล้วบางทีคุณก็พยายามควบคุมอารมณ์แล้วอะไรแล้วก็ตามมันก็ทำไม่ได้ทำให้คุณคิดถึงพอคิดถึงคุณก็ แสดงอารมณ์น้อยใจออกมาแสดงอารมณ์คิดถึงออกมาหรือแสดงอารมณ์แบบว่า ด้วยความที่ว่า มีปากเสียงกันประมาณนั้นนะคะส่วนตัวเขาเองก็ช่วงนี้เขาก็ไม่ได้มีใครนี่นะเดี๋ยวดูซิว่าจริงหรือเปล่าเนาะ จริงหรือเปล่า โอเค you เรามองว่าเขาก็รักคุณแหละด้วยความแค่ห่างไกลกันจริงๆอ่ะเขาอยากกลับมาหาไหมเขาอยากกลับมาเขายังนึกถึงวันวันวาน วันวานยังหวานอยู่เลยเขารักคุณน่ะไม่ใช่ไม่รักเขาก็รอคอยรอความหวังเรามองว่ามันเป็นแค่เรื่องระยะทางเท่าที่เรามองนะคะมองเห็นตรงนี้คือหนึ่งแค่เรื่องระยะทางหรือสองเขากำลังยุ่งมากกับเรื่องงานของเขางานที่ว่าเงินสามารถทำเงินก้อนให้เขาเขาอาจจะคิดไปถึงเรื่องงานตรงนี้ เขาจะได้เงิน เขาอยากจะซื้อบ้านเขาอยากจะซื้อรถอารมณ์เขาเป็นแบบนี้เลยนะคะอารมณ์เขาแบบว่าเหมือนกับว่ายุ่งเรื่องงานจริงๆยุ่งเรื่องงานนะคะแต่ยังไงเสียการที่เขายุ่งเรื่องงานเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าทำให้คุณกับเขาห่างเหินกันหรือเปล่าแล้วทำให้คุณน้อยใจว่า ทำไมอ่ะไม่ยอมมา หากันบ้างเลยทำไมไม่ยอมติดต่อมาบ้างเลยทำไมอยู่ไกลกันนะคะเรามองแบบนี้เขากำลังทำชัวร์ เรามั่นใจว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือว่าคนของคุณเนี่ย เขา กำลังตั้งหน้าตั้งตาหนึ่งแหละสร้างครอบครัวระหว่างเราแน่ๆนะคะอยู่ไกลกันน่ะไกลกันคิดถึงไหมคิดถึงห่วงหาไหมห่วงหาบอกได้เลยมีความหวังว่าจะจะได้เจอกันเขาทำงานจริงๆคุณบางทีอ่ะถ้าเป็นเรื่องราวแบบนี้เราก็ต้องมองว่าเออน่าเห็นใจเขานะเขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินหนึ่งแหละเรามองเห็นว่าเขาอยากได้บ้านอยากให้ครอบครัวมั่นคงอยากได้รถอยากได้นู่นอยากได้นี่ด้วยการที่เขาก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินอย่างเดียวอ่ะมันก็เลยทำให้คุณเกิดอาจารย์อาการน้อยใจหรือว่ามีการทะเลาะกันบ้างมีปากเสียงกันบ้างแล้วด้วยความห่างไกลด้วยแล้วบางคนอาจจะอยู่อยู่กับคู่ทางไกลนะ บอกให้รู้เลยแน่ๆนะคะเดี๋ยวมามาดูว่าความในใจของคุณจะสื่ออะไรให้เขาหรือเขาจะสื่ออะไรให้คุณบ้างนะเรามองว่าสถานการณ์ของชาวเมษเนี่ย มันไม่หนักเหมือนราศีอื่นนะ อืม จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่ไหมนะคะของชาวเมษนะ บางทีน้ำเสียง ที่สื่อออกมาบางทีกระแทกกระทั้นไปหรืออะไรก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ บางทีมัน มันอารมณ์มันลุ้นอะต้องบอกก่อนว่าเป็นอารมณ์ลุ้นจริงๆนะคะ โอเค สถานการณ์ครั้งนี้จริงๆต่อให้คุณห่างเขามาสักระยะหนึ่งแล้วอะหรือว่าคุณอยู่กับเขาห่างกันยังไงก็ตามมันเหมือนกับว่าทำให้คุณมีปากเสียงกับเขาแต่ยังไงเสียเรามองว่าคุณก็ยังไม่มีทางออกหรอกคุณก็ยังอะไรอาวรณ์เขาคุณยังก็ยังอยู่ในวังวนเดิมๆของคุณนั่นแหละยังคงคิดถึงเฝ้ารอเขามากกว่าเรามองอารมณ์แบบนี้นะไม่คิดถึงได้ไงคุณคิดถึงเขาจะตาย เนาะ ความที่คุณรักเขามากมาย เรามองเห็นมองเห็นอารมณ์คุณว่าคุณ คิดถึงเขามากคิดถึงขั้นถึงบางทีคุณวิตกจริตอะ กลัวนู่นกลัวนี่ หวาดระแวงไปหมดนะคะคุณยังเราก็มองว่าความในใจของคุณอะคุณอยากมีความสุขกับเขาสักทีเพราะคุณรักเขาคุณตัดเขาแล้วล่ะบางทีอะบางทีด้วยการที่ว่ามีเรื่องมีปากเสียงกันมาก่อนเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณอยากจะตัดเขาไปอะแต่คุณตัดไม่ได้หรอกค่ะเรามองว่ายังไงคุณกับเขาอะ น่าจะได้มีความสุขร่วมกันได้อะนะคะเพราะคุณกับเขายังรักกันอะรักมั่นคงด้วยแล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้อะไรเลยตัวเขาเองอะตอนนี้คิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวจริงๆเนาะ ชัวร์มั่นใจมากๆคุณ คุณคิดเองคุณคิดเองคุณนั่นไปเองหมดเลยคุณเครียดคุณใช้อารมณ์ไปเองหมดเลยคุณหาทางออกไม่ได้ คุณพยายามตัดเขาแต่คุณตัดไม่ขาดเรามองว่ายังไงซะเขากับคุณก็ยังได้มาลงเอยแบบมีความสุขได้นะคะเพียงแต่คุณถ้าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณก็น่าจะเห็นใจเขานะมันอยู่ในช่วงที่เขาต้อง มุ่งหน้าทำงานหาเงินเพื่อสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวเพื่อสร้างความมั่นคงให้ระหว่างคุณกับเขาที่ว่าเออชีวิตมันจะมั่นคงกว่านี้ชีวิตเราจะจูงมือไปด้วยกันมีไปในทิศทางแบบมั่นคงนะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นโอกาสมีความสุขได้นะถ้าเรื่องราวเป็นแบบนี้เราก็ว่าน่าเห็นใจคนของคุณอยู่นะคะบอกแบบนี้เนาะเดี๋ยวมาดูความในใจ ของเขาบ้างว่าเป็นยังไงเอ่ย ถ้าเลือกถ้าเสียงภายนอกดังเข้ามายังไงก็ขออภัยด้วยนะคะมันมีเสียงรถหวอด้วยแหละแล้วเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ บางทีจะอัดคลิปช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามตลอดเวลามันไม่ไหวจริงร่างกายไม่ไหวจริง อายุเยอะแล้วล่ะ ไม่ใช่อายุน้อยๆนะคะ มาดูกัน เขาเครียดนะไม่ใช่เขาไม่เครียดนะคะเขาเครียดมากเลยล่ะไม่ใช่ไม่เครียดนะ เครียดเรื่องคุณนั่นแหละไม่ใช่เครียดเรื่องอะไรเลยแล้วปัญหารุมเร้าเขารอบข้างเลยอ่ะเขามีปัญหาไปหมดไหนจะเรื่องงานที่เขาต้องพยายามให้มันให้ได้เพราะเขาว่าตัวเขาเองก็ช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินของเขาอ่ะแล้วก็น่าจะเห็นใจด้วยเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะเขาพยายามทุกวิถีทางแหละพยายาม ต่อสู้กับปัญหาที่เกิดกับเขาอ่ะนะคะเรามองแบบนี้หนึ่ง ทางไกลด้วยสองอีโก้ด้วยสามคุณดิวอยู่คู่ ทางไกลคนไกลนะคะเรามองแบบนี้เลยนะเรามั่นใจว่าน่าจะเป็นคนไกลหรืออยู่ไกลกันอยู่นะคะแล้วตัวเขาก็เครียดจริงๆคุณถ้ารักกันน่ะเราว่าน่าจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะเพราะตัวเขาก็ไม่ไปไหนเสียหรอกเรามองว่าเขาอะ มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำมาหาเงินของเขาจริงๆเพื่อครอบครัวเพื่อความสุขของเราสองคนนะคะอืม เราบอกแบบนี้เนาะ มันอยู่ในช่วงที่หนึ่งอาจจะอยู่ไกลกันแน่ๆแน่นอนตัวเขาอยู่ ถ้ามองเป็นว่าอยู่คนละประเทศหรือคนละถ้าเป็นคนละจังหวัดก็แบบว่าขนาดว่า เหนือใต้ออกตกเลยแหละนะต้องมองแบบนี้นะ เพราะว่าเขาทำเงินจริงๆเป็นช่วงที่เขาว่ามุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเพื่อสร้างความสุขสร้างความมั่นคง และเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณไหมอยากมากๆเขาเครียดนะคะถ้ารักกันต้องให้กำลังใจกันนะเรามองว่าไม่มีเรื่องอื่นใดเลยมีแต่เรื่องทิฐิอีโก้เรื่องแต่ ปากเสียงกันมาก่อนเรื่องด้วยความห่างกันเพราะปากเสียงเพราะทิฐินะคะแล้วตัวคุณเองอะชาวเมษเราบอกเลยคุณอะ ร้อนไม่เบาแหละตัวคุณเองก็ร้อนไม่เบาจริงๆจะบอกให้นะคะเรามองว่าแนวโน้มยังไงเสีย งานของเขาสำเร็จเมื่อไหร่อะไรสำเร็จเมื่อไหร่เขาก็จะมาหาคุณเองเขาจะติดต่อมาหาคุณเองเพียงแต่ตอนนี้บอกได้เลยในสมองเขาอะมีแต่เรื่องงานเขาเครียดเรื่องงานเขาพยายามทำเงินนะคะเพื่อสร้างฐานะครอบครัวเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นเพื่อสร้างความมั่นคงในระหว่างคุณกับเขาเรามองแบบนี้เลยนะ ชัวร์ไหมเนี่ยเราว่าชัวร์ไหมล่ะ เงินมาเยอะด้วยไม่ใช่ไม่เยอะอย่างที่บอก ตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขาทำเงินอะสร้างฐานะครอบครัวแล้วหนึ่งเรามองเห็นว่าเขาเก็บเงินก้อนสักก้อนหนึ่งเพื่อสร้างบ้านหรือเปล่าเพื่ออยากได้บ้านหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่เรามองเป็นแบบนั้นนะว่าแน่นอนเลยแหละว่าเขาอยากได้ ได้ความเป็นปึกแผ่นอยากให้ครอบครัวมั่นคงอยากให้เขากับคุณอะ เริ่มต้นชีวิตจูงมือกันไปด้วยความมั่นคงเท่านั้นเองเรามองไม่เห็นเรื่องอื่นเลยนะคะชาวราศีเมษเราบอกให้ว่าคุณกับเขาอะที่มีประเด็นกันอยู่ห่างกันอยู่อะไรก็ตามเนี่ย คุณเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆราศีที่โชคดีกว่าหลายๆราศีที่ตั้งแต่เปิดมาเลยนะคะ จริงๆชาวเมษนะ ทุกราศีแทบทุกราศีเลยตอนนี้กระอักเลือดแล้วกระอักกระอ่วนแล้ว นะคะมาดูนะว่าคนโสดจะเจออะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำก่อนลืมไป ขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะของชาวราศีเมษนะ คุณมีปากเสียงเพราะมันมีอะไรที่เขาไม่บอกคุณหรือเปล่าต่อให้คุณมีปากเสียงมายังไงหรือต่อให้คุณเจ็บปวดหัวใจมายังไงต่อให้ให้คุณอยู่ไกลกันยังไงต่อให้คุณคิดว่าเขาไปแอบมีใครยังไงก็ตาม อย่างน้อยๆคุณต้องคิดนะคะว่าเขาก็รักคุณเขาอยากทำอะไรเพื่อคุณนะคะอย่างน้อยๆเรามองได้เลยว่าเขายังไงก็ต้องกลับมาหาคุณนะคะคุณกับเขาก็ยังเป็นคู่กันอยู่ดีนะเพียงแต่สถานการณ์ตอนนี้เรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องอื่นอะไรแล้วล่ะเรามองเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่เขามุ่งมั่นทำมาหากินของเขาแล้วล่ะนะคะ เอาใจช่วยนะคะชาวราศีเมษถ้าคนของคุณเป็นแบบนี้จริงๆคุณก็ต้องให้กำลังใจกันนะหันมาให้กำลังใจกันเพราะอย่างน้อยคุณกับเขามันคือคู่ของกันและกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคนโสดบ้าง เจอณจังงังแบบนี้ โอ้ยถ้าใครได้แฟนแบบนี้ก็น่าจะให้กำลังใจกันนะ เรื่องเราอาจจะสลับกันได้นะคะไม่ไม่เป็นฝ่ายคุณก็เป็นฝ่ายเขานะคะที่ว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ทำมาหากินทำมาหาเงินอยู่อะหรือตั้งหน้าตั้งตาเพื่อสร้างครอบครัวสร้างหลักสร้างวางรากฐานเพื่ออนาคตดีกว่าต้องเรียกว่าวางรากฐานเพื่ออนาคตดีกว่านะคะ มาดูคลิปคนโสดบ้างมาดูคนโสดบ้างว่าเป็นยังไงเอ่ย ขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่ลงช่วงเวลาให้ขอบคุณจริงๆนะคะ บางทีเราก็ไม่มีเวลามานั่งดูย้อนดูคลิปตัวเองเนาะ ถ้าย้อนดูแล้วเดี๋ยวมันจะเครียดคิดมากหลายคลิปเหลือเกิน มานะคะมาดูคนโสดของชาวเมษกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดของชาวเมษเราจะบอกให้เลยว่าอารมณ์ก็ไม่ <laughs> อารมณ์ อารมณ์ไม่แตกต่างกันอะไรอะ สถานะไม่ชัดเจนนักหรอกมันเป็นช่วงเวลาที่ว่าหนึ่งห่างไกลกันเท่านั้นเองช่วงเวลาที่ว่าคุณเคยบล็อกเขาหรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาเคยหักดิบคุณมามันไม่มีเรื่องอะไรเลยมันมีเรื่องแต่ว่า ก่อนหน้านี้คุณคิดว่าทำไมความรักของฉันทำไมมันไม่พัฒนาไปไหนสักทีทำไมฉันคิดเยอะอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเขาไปนู่นมีใครนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่า ต่อให้ปัญหาที่คุณทะเลาะมายังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย มันมีประเด็นเรื่องแค่การเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นเองที่ว่าหนึ่งคนของคุณอาจจะทำมาหาเงินทำมาหากินอยู่หรือกำลัง หาเงินเพื่อสร้างครอบครัวแล้วคุณกับเขาอ่ะก็ไม่ไปไหนกันหรอก นะคะแค่ห่างกันช่วงนี้เท่านั้นเองชาวโสดนะคะต้องบอกว่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่ทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาของชาวโสดหรือคนที่ห่างกันมาแล้วเนี่ย มันก็จะลงเอยด้วยดีเท่านั้นเองนะคะ หรือแม้คนโสดบางคน มันมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออะไรก็ตามแล้วที่โสดเลยนะ เราก็มองดูว่าก็ต้องโสดต่อไปจริงๆนะคะโสดแล้วก็ต้องโสดต่อไปยังมองไม่เห็นใครเข้ามาใหม่ยังมองไม่เห็นเลย ไม่มีวี่แววแม้แต่เงาหัวเลยเนี่ยมองตรงๆบอกตรงๆด้วยโอเคไหม ชาวโสด นะคะ โอเคด้วยประการฉะนี้ของชาวโสดเรามองว่าหนึ่งปัญหาที่คุณมีมาก่อนหน้านี้น่ะมันทำให้คุณกับเขาอะห่างไกลกันนะคะของชาวโสดแล้วก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าสถานะของใคร ของใครคนใหม่ๆจะเข้ามาพลังงานใหม่ๆจะเข้ามาคนใหม่ๆจะเข้ามาถ้ามาก็น่าจะเป็นคนเดิมที่มีปัญหามีประเด็นเรื่องการเงินกันอยู่นะคะเอาใจช่วยนะคะของชาวเมษก็เท่านี้แล้วไว้เรามาดูกันว่าคลิปการงานการเงินของชาวเมษเป็นยังไงบ้างนะคลิปนี้ไปก่อนนะคะเอาใจช่วยจริงๆชาวเมษอะดีกว่าหลายๆราศีมากๆเลยอะนะคะในเรื่องคู่นะหลายราศีเลยแหละที่เปิดมากระอักกระอ่วนแล้วอะเจ็บเจียนตายกันแล้วอะนะคะโดยเฉพาะบางราศี บางราศีนะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ